สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ MJ หงและรายการ M Thai Movie นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกแต่ละสาขาอาชีพในแวดวงของภาพยนตร์ค่ะ คุณผู้ชมคะรู้ไหมคะว่าภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเนี่ยกว่าจะออกมาได้ มีทั้งหน้าที่หลาย ๆ หน้าที่นะคะที่มีความสำคัญตั้งแต่ก่อนถ่ายทำจนกระทั่งถ่ายทำแล้วก็ถ่ายทำภาพยนตร์เสร็จค่ะ วันนี้หนึ่งสาขาอาชีพที่หงจะนำมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะคะ ก็คือการลำดับภาพ หรือที่คุณผู้ชมรู้จักกันดีในหน้าที่ของฝ่ายตัดต่อนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าหน้าที่นี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าคนตัดต่อแตกต่างกัน มีการลำดับภาพที่ต่างกันไปแม้แต่ซีนเดียวนะคะ ก็จะทำให้ mood and tone ของภาพยนตร์เรื่องนั้นเปลี่ยนไปได้ค่ะ วันนี้นะคะหงได้รับเกียรติจากคุณสุนิตอัศวินิกุลนะคะ ผู้ตัดต่อภาพที่มีชื่อเสียงในวงการภาพยนตร์ของเมืองไทย
เศร้าหมอง ยุพดีอาสะใภ้ของเธอ รักยุพดี ให้เท่ากับที่รักอานะ
ผมพูดจริงนะป๋าถ้าแค่ป๋ายอมให้ผมออกไปผมสามารถสืบหาไอ้ฆาตกรกระเป๋าแดงนี้ได้
มันก็เหมือนนักโทษคนอื่นๆนะทำไงก็ได้ให้ออกไปจากที่นี่
ถ้าคุณคือคนที่ฆาตกรพยายามส่งสัญญาณถึงคุณก็คือผู้ถอดรหัส ความทรงจำของคุณเนี่ยจะเป็นกุญแจที่ทำให้เราไขไปถึงตัวฆาตกร
ผมชื่อโรมฤทธิไกร ผมถูกหักหลัง ผมจะกวาดล้างพวกมันให้หมดไปจากโลกนี้
และตอนนี้นะคะหงก็นั่งอยู่กับพี่สุนิตแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สุนิตคะอย่างแรกเลยหงอยากจะถามถึงหน้าที่หลักๆ ของการลำดับภาพค่ะว่าเราต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็คือจะรับหลังจากที่เขาถ่ายทำกันเสร็จแล้วครับเราก็จะได้ทั้งไฟล์ภาพไฟล์เสียงมาครับเราก็ต้อง
อืม
เอามาตัดต่อครับตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการเลยครับแล้วก็พอจบแล้วเนี่ยก็จะส่งให้ฝ่ายกราฟิกอีกทีหนึ่งครับแล้วก็ลงเสียงแต่งเสียงอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ หน้าที่ของเราก็คือเอาไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมาลำดับภาพใช่ไหมคะอ๋ออย่างนี้ถามถึงความยากง่ายหน่อยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าผู้กำกับคนนี้ต้องการลำดับภาพแบบนี้หรือว่าเขาจะมานั่งบอกเราเหรอคะ
ใช่ ส่วนใหญ่เขาก็จะมี storyboard มาให้แล้วด้วยบ้างครับแล้วก็แต่เขาก็จะมานั่งดูนั่งควบคุมตอนเราตัดด้วยอีกทีนะครับแต่บางเรื่องเขาก็จะมาตอนที่เราตัดเสร็จแล้วก็มี
อ๋อ อืม อ๋อค่ะถามก่อนก่อนหน้านี้พี่สุนิตทำอะไรคะแล้วมีความสนใจยังไงถึงได้มาทำอาชีพนี้คะ
แต่ก่อนเป็นช่างไฟครับ
เป็นช่างไฟเหรอคะโอ้โหแล้วก้าวเข้ามาสู่วงการแบบการตัดต่อภาพยนตร์ได้ยังไงคะ
ก็พอดีว่าชอบครับก็เลยลองทำดูเล่นๆครับแล้วก็มาขอหม่อมน้อยเขาทำครับ
โอ้โห
เขาก็เริ่มจากให้เป็นผู้ช่วยตัดต่อก่อนครับ
อ๋อโอ้โหคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าจากนักไฟช่างไฟนะคะมาเป็นนักตัดต่อที่มีชื่อเสียงในวงการภาพยนตร์ไทยโอ้โหนับถือมากๆเลยค่ะ
ครับ
ผมใฝ่ฝันมากเลยนะที่ได้เรียนที่นี่ และผมก็ได้เรียนที่นี่ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตผมอะเกิดขึ้นที่นี่ ได้มีเพื่อน ได้รักเพื่อน แล้วก็มีเพื่อนที่รัก
กลุ่มโอใช่พี่
ใช่ กลุ่มโอ
ค่ะอย่างนี้ถามถึงความยากง่ายหน่อยค่ะว่าผู้กำกับแต่ละคนภาพยนตร์แต่ละเรื่องก็จะมีผู้กำกับหลายๆท่านอย่างนี้อยากจะทราบถึงความยากง่ายในการทำงานกับผู้กำกับแต่ละคนหน่อยค่ะ
ก็ถ้าอย่างหม่อมน้อยครับเขาจะทำงานค่อนข้างละเอียดครับ
อืม
เราก็จะต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษครับแต่ว่าผลตอบรับกลับมาเนี่ยงานมันก็จะออกมาดูดีครับคนผู้ชมเขาก็ชื่นชอบ
อ๋อเพราะว่าปกติแล้วการตัดต่อก็คือจะต้องทำตาม ความคิดหรือว่าที่ผู้กำกับเขาตั้งไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่เราก็ตอนที่นั่งตัดกันอยู่เนี่ยเราก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ
อืมค่ะอย่างนี้มีความกดดันไหมคะถามหน่อยว่าโอ้โหต้องเอาใจคนนั้นเอาใจคนนี้ด้วย
ก็มีบ้างครับแต่ว่าหน้าที่ของเราคือเราเป็นเหมือนสรุปเล่าเรื่องให้เขาอะครับเราก็ต้อง
อ่า
เชื่อเขามากกว่า
อืมค่ะแล้วภาพยนตร์ที่ทำมานี้ต้องบอกว่าโอ้โหเกือบ100เรื่องเลยอยากรู้ว่าเรื่องไหนคะที่พี่สุนิตเนี่ยภูมิใจแล้วก็ชอบมากๆเลย
ชอบชั่วฟ้าดินสลายครับ
ชั่วฟ้าดินสลายใช่ไหมคะทำไมถึงชอบเรื่องนี้คะ
คือเรื่องนี้เนื้อหาเขาดีดีปูมาดีด้วยอยู่แล้วครับแล้วก็ตอนที่ทำเนี่ยคือเป็นเหมือนงานที่กลับมาอีกครั้งของหม่อมน้อย
อืม อยู่ในยุคของเราอะค่ะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับถ้าสมัยนั้นยังไม่มีคอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็คือเรื่องมันเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบแบบรู้เรื่องน่าสนใจครับ
อืมค่ะ
ไม่เหรออาสะใภ้กับหลานจะสนิทกันไม่ได้เหรอ
บรรพบุรุษของฉันตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดไม่เคยมีใครประพฤติตัวเลวทรามเช่นนี้นี่คงจะเป็นกรรมของฉัน
ความผิดดิฉันเอง เป็นความผิดของดิฉันเอง
ฉันขอยกเมียสุดที่รักของฉัน ให้กับหลานชายสุดที่รักของฉัน เธอทั้งสอง จะไม่มีวันพรากจากกันแม้แต่วินาทีเดียว
และอย่างนี้สุดท้ายแล้วอยากจะให้ฝากถึงน้องๆที่อยู่ทางบ้านหน่อยค่ะที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักตัดต่อค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้หมั่นฝึกฝนครับแล้วเดี๋ยวสมัยเนี้ยครับมันมีใน Google ใน YouTube ครับก็หัดจากทางนั้นได้ครับแล้วก็ศึกษาดูงานของคนอื่นเขาเยอะๆครับ
อืมค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุนิตมากๆเลยที่สละเวลามาพูดคุยกันแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆขอบคุณมากค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพี่สุนิตนะคะนักตัดต่อที่มีชื่อเสียงของวงการภาพยนตร์ของเมืองไทยที่หงนำมาฝากกันในวันนี้แต่ครั้งหน้านะคะหงจะนำเรื่องราวอาชีพของอะไรในแวดวงภาพยนตร์มาฝากคุณผู้ชมกันอีกต้องรอติดตามนะคะกับรายการ M Thai Movie กับ MJ หงค่ะสำหรับวันนี้หงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ